รีวิวการอัปเดตของ Sakura Simulator กัน อันนี้เราเข้ามาในหน้าเกมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง กดเข้าไปเลย ก่อนอื่นขอดูเสื้อผ้าแล้วก็ชุดก่อนว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ เลื่อนไปดูเลย ตื่นเต้นมากกับการอัปเดตครั้งนี้ เสื้อผ้าก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ชุดนี้เป็นชุดสวยมาก อันนี้เป็นแนวเท่ๆแบบกางเกง อันนี้น่ารักมากเป็นสีฟ้า อันนี้ก็น่ารักค่ะทุกคนมีหมวกด้วย เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมเลยนะ ต่อไปชุดนี้ ชุดนี้ออกแนวโลลิน่ารักน่ารัก ชุดนี้เราชอบนะ เปลี่ยนสีได้เหมือนกันค่ะทุกคน ชุดนี้เป็นชุดเรียบๆเรียบร้อย มีลายขีดด้วย เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิม ต่อไปชุดนี้ อันนี้เราเปลี่ยนสีไว้ก่อนแล้วนะทุกคน ชุดนี้แตกต่างจากชุดเมื่อกี้ เพราะว่าไม่มีลายตารางเข้ามาค่ะ เปลี่ยนสีได้เหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นชุดหุ่นยนต์ค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าชื่อหุ่นยนต์หรือเปล่า แต่ว่าเปลี่ยนสีได้ด้วย ชุดอัปเดตก็มีทั้งหมดแค่นี้ค่ะทุกคน ส่วนตัวชอบอันนี้ที่สุดเลยค่ะ นี่ชอบอันนี้มาก มันสวยน่ารักมากเลย เราชอบอันนี้ ไปดูทรงผมกันบ้าง ทรงผมก็ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะคะ แว่นตาก็ยังไม่มีเลย มงกุฎเครื่องหัวก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ไม่มี อย่างอื่นไม่มี ไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมมานะคะ สังเกตว่าอัปเดตแค่เสื้อผ้าเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เราเห็นเขาว่ากันว่ามีคาเฟ่แมวอัปเดตมาด้วยนะคะ เราก็จะลองหาดูเลย นี่ค่ะทุกคน มันจะขึ้นคำว่า Cat Cafe กดเลยค่ะ โห อันนี้ก็เป็นคาเฟ่แมวนะคะทุกคน ที่เขาบอกว่าอัปเดตมาใหม่ อลังการมาก ดูสิทุกคน อันนี้เป็นลานจอดรถแน่ๆเลย เราเดินเข้าไปกันค่ะ นี่ คาเฟ่ซากุระ มีดอกไม้ประดับตกแต่งด้วย นี่เลยทุกคนน่ารักมาก เข้าไปเลยดีกว่า โห ข้างในสวยมากทุกคน อ่ะทำไมตีนจม บั๊ก เรามาใหม่แล้วทุกคนนี่ โอ้โห แมวน่ารักมาก มีแมวสีใหม่ๆเข้ามาด้วยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นสีดำ สีส้มๆขาว อันนี้ส้มขาว สีเหมือนแมวที่บ้านเราเลยอะ มีหนูด้วย มีสีเทา มีสีดำขาว แล้วก็มีสีส้ม ทุกคนดูสิ มันน่ารักมากเลย น้องเป็นอะไรเมื่อกี้ เราสามารถคุยแล้วก็อุ้มกับน้องได้ด้วยนะคะ อุ้งเท้าน้องเป็นสีชมพูด้วยน่ารักมาก นี่เลย อันนี้เป็นแม่ค้านะคะ เราจะลองซื้อทุกอย่างแล้วก็ลองทดลองทุกอย่างเลย ก็มีห้าร้อย หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อย ซื้อให้หมดเลยค่ะ เรามาลองดูกัน เราจะลองกับแมวตัวนี้นะคะทุกคน ลองให้อาหารน้อง นี่ให้แล้ว ต่อไปมาให้ตัวนี้บ้าง น่ารักมาก คือแบบถ้ามีแอนิเมชันการให้อย่างเงี้ยคือดีเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วทุกคนมา เรามาลองวางขนมให้น้องกัน น่ารักมากเลยอ่ะ สีเทาอ่ะ นี่วางขนมให้น้องกินด้วย อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่น้องกินน่ารักมาก ดูสิ เราไปลองให้แมวตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ให้ตัวนี้ นี่ น้องก็เดินมากินเนี่ยทุกคน เชื่องมาก น่ารักด้วย อันนี้เป็นบ้านแมวด้วยทุกคน มีบ้านแมว มีเป็นพ็อปบ้านแมวอย่างเงี้ย เออ น่ารักมากเลย น้องกินด้วยกันดูสิ น่ารักมาก เฮ้ย น้องเป็นอะไรอะ วางไว้เดี๋ยวน้องก็มากินแหละ ดูตัวอื่นกันบ้างนี่ ให้น้องกินด้วย น้องสีขาวก็อยากกินแล้วก็ให้ไปอย่างหนึ่ง เฮ้ย ทุกคนมันจะเป็นแบบเป็นเม็ดๆ เป็นอาหารเม็ดหรือเปล่าเนี่ย เออ น่ารัก น่ารัก ให้ตัวนี้ด้วย แล้วมีท่าเลียมือด้วยอ่ะทุกคน ท่านอน ท่าเลียมืออย่างเงี้ย อุ้ย มีไม้เล่นแมวด้วยทุกคน มีไม้แมวอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ น่ารักมากแล้วน้องแมวคือ หันตาม อันนี้น่าจะห้าร้อยกว่านะ โอ้โห น่ารักทุกคน น่ารักมากจริงๆ มาลองอย่างสุดท้าย อันนี้ก็เป็นขนมเหมือนกัน นี่แล้วมันก็มีที่นั่งให้เราด้วยนะคะทุกคนตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองนั่งดูว่ามันคืออะไร อ๋อ ก็มีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกกินอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มร้อน แล้วก็สั่งมาชิมดูอร่อยนะ ทีนี้เราจะพาทุกคนขับรถไปคาเฟ่แมวกันนะคะ เผื่อใครที่อยากลองขับรถไปแล้วก็รู้จักเส้นทางการไปคาเฟ่แมวแบบไม่ต้องวาร์ป มาทุกคนขี่ตามมาเลยนะคะ ขับรถอาจจะดูทุลักทุเลในการขับนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขับไม่เก่ง มาตามทางนี้ได้เลยนะ นี่เลยค่ะทุกคนถึงแล้ว เลี้ยวเข้าไปจอดรถเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นที่จอดรถจริงๆด้วยทุกคนดูนี่สิ เราจอดเราสามารถเอารถเข้าไปจอดได้ด้วยนะคะ นี่เลยถึงคาเฟ่แมวแล้ว นี่เป็นไงบ้างทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับพ็อปหรือว่าไอเทมอื่นๆเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเลยนะคะ ก็มีแค่เป็นเสื้อผ้าแล้วก็คาเฟ่แมว ที่เราเห็นแค่นี้นะคะทุกคน หรือว่าใครเนี่ยมีอย่างอื่นเพิ่มเติมที่เรายังไม่รู้นะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะคะ ทุกคนเราอาจจะดูไม่ละเอียดพอแต่ว่ารวมๆแล้วคือน่ารักมากทั้งชุดใหม่แล้วก็คาเฟ่แมวคือเป็นอะไรที่ว้าวมาก ตื่นเต้น น้องแมวคือน่ารักทุกตัวเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องครอบครัวซากุระกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย